คนนี่พูดถึงลูกเขาอะไรทุกมันก็ไปต่อเขาเลยว่าเออทำงั้นแต่ว่าไม่รู้นะว่าอีเคยเรียมพันเนี่ยองหน้าคล้ายคล้ดเจนนี่อะไรนะที่ว่าหน้าใหญ่ๆแต่เมื่อก่อนจะเดยเรน